นางแหล่จ้ะ งาม แบบบ่มีเชื้อราเลยจ้ะ พี่น้อง โอ้ย ดอกงามเลยจ้า ใหญ่เพิ่งขาลายจ้ะ โอ้ย โอ้ย พี่น้องเบิ่งจ้า เบิ่งเห็ดกอใหญ่ โอ้ย ดอกใหญ่แฮง งามๆ จ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีในเสาร์วันที่ 7 กันยายน 65 จ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวฝนก็พาพี่พาน้องมาเข้าป่าจ้ะ มื้อนี้มาเข้าไม้สำนักสงฆ์หนองจองหนองไฮก่อนจ้ะพี่น้อง ตอนนี้สาวฝนก็อยู่ค้ำเต็นท์มาลุ้นนำกันจ้า ว่าสาวฝนสิได้สิหมานบ่จ้ะมื้อนี้ มื้อนี้สาวฝนก็เดินทางสี่คนจ้ะ น้องสาวมานำ ไปจ้า ลุ้นกับสาวฝนเลยจ้า ดอกแรกแหกหมานของสาวฝนจ้ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่จ้ะ มาตามเห็ดหน้าแหล่กันจ้ะมื้อนี้ จ้ะพี่น้อง เอาได้อยู่จ้ะ เพิ่นขึ้นอันนี้ขาวๆ ซื่อ เพิ่นบ่ได้เกิดรา โอ้ย แต่ว่านี่เพิ่นซ้ำแล้ว เอาบ่ได้จ้ะพี่น้อง บ่เอาดอก ดอกบ่งามเนาะจ้ะ เห็ดขาวแป้งจ้ะ เห็ดด่างซ้ำพี่น้อง ดอกงามๆ เลยจ้า จ้ะพี่น้อง จุ่มสวยๆ เลยจ้ะ จ้ะ สองดอกจ้ะอยู่นี่ หลังซ้ำจ้า พี่น้อง เขาเคลียร์หลุมไว้แต่วานจ้ะ ดอกงามแฮง แข็งดีขนาดจ้ะ ถืกฝนก็ยังแข็ง อุ้ย จุ่มสวยๆ จ้ะ เป็นจุ่มเดียว แต่ยังมีอีกจ้ะพี่น้อง อ๋อ เห็ดอิหยังพี่น้อง เห็ดปวก ดอกงามเลยจ้ะ สาวฝนเห็นเห็ดหลังแหล่เด้จ้ะ บ่ได้เห็นเห็ดปวก นี่ เป็นดอกนี่ สาวฝนเห็นแต่ดอกน้อยเนาะ ตามคนเขาอีกบ่จ้ะพี่น้อง จ้ะ เห็นห่างๆ จ้ะ ลุ้นไปนำกันนะ สาวฝนสิได้สิหมานบ่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้บ่มีคนหาซอยเลยจ้ะ พี่น้อง แต่งาจ้ะ ใหญ่คือเห็ดกอใหญ่เลยจ้ะ จ้ะ ถืกกินพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่หลังแหล่จ้ะ บรรยากาศอยู่คำเต็นท์ ฝนก็ตกอีกคือเก่าพี่น้อง ถ้าลุ้นนำกันว่าเห็ดปวกสิออกบ่จ้ะ โอ้ยพี่น้อง มันมาขึ้นจากดินอยู่จ้ะ หอยกินเพิ่นอยู่จ้ะนี่ จ้ะ สามสี่ดอกเลยจ้ะที่นี่ พี่น้อง มื่น ฝนตกถืกเพิ่นมื่นๆ จ้ะ เวลาล้างง่ายแฮงเลยจ้ะนี่ สองดอกสวยๆ จ้ะพี่น้อง ดอกกำลังพอดีเลยจ้ะ ไปจ้า ลุ้นนำกันเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง เห็ดกะห่างแฮงจ้ะ สาวฝนสิได้สิหมานแล้วเนาะจ้ะเนาะ เห็นแต่ฮอยเขาปาดตีนพี่น้องมาฮอดสาย ตื่นว่าสิมายามใดฝนตกลัดทางตลอดเลยจ้ะ ฝนตกดีคัก จ้ะ อุ้ย สองดอกนี่สวยแฮงจ้ะ หลังแหล่สวยๆ จ้ะ นี่จุ่มหนึ่ง หลังซ้ำจ้า เป็นถืกกินพี่น้อง พี่น้องจ้า บ่เห็ดแต่ละดอก พ้อแต่เห็ดดอกเนาะ ถึงตาหงายของเขาบ่เนาะจ้ะมื้อนี้ ดอกใหญ่เขามาไต่บ่จ้ะ สาวฝนเห็นกองไฟอยู่ ดอกส่ำนี้เนาะพี่น้อง โอ้ย เขาจ่งดอกใหญ่ไว้ให้สาวฝนอยู่จ้ะ นี่ อุ้ย ดอกงามเลย โอ้ย ยังอีก ยังอีกจ้ะ จ้ะ โอ้ย ดอกนั้นเฒ่า เอาได้ดอกเดียว หน้าแดงซ้ำจ้ะ โอ้ย มีฝนมาอีกแล้วจ้ะ มีฝนสิตกไปจ้ะพี่น้อง จ้ะ ดีดีคักจ้ะ จ้า นี่จ้ะ จ้า นี่จ้ะ แต่ดอกงามๆ จ้ะนี่ จ้ะ โอ้ย ออกห่างๆ แต่ว่าดอกสวยจ้ะ มาพี่น้อง มีดอกสวยๆ เลยจ้ะ โอ้ยจ้ะพี่น้อง เริ่มแล้วบ่จ้ะนี่ ดอกเห็ดปวกจิก นี่จ้ะ พี่น้องก็ตีลมไว้ ดอกน้อยเบิ่งง่ายอยู่เด้อจ้ะ โอ้ย ดอกงามๆ พี่น้อง เบิ่งนี่จ้ะ สองดอกนี้แฮงงามแฮง แบบบ่มีเชื้อราเลยจ้ะ พี่น้อง ตัวนี้คือเขาเจ้าเหยียบ เขามาแต่เช้าก็มีเนาะจ้ะ บ่เห็น แล้วก็เหยียบ เห็ดถ่านจ้ะ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ตัวนี้ผุจ้ะ ได้ดอกเดียว มืดเป็นตาฝนตกแฮงพี่น้อง มืดตึ๊บเลยจ้ะ เลือดเป็นขาลายจ้ะ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่จ้ะ ที่กินแต่เครื่องหนึ่งพี่น้อง นี่จ้ะ จูม โอ้ย ดอกงามเลยจ้า กอใหญ่จ้ะ นี่จ้ะ จูม ผึ้งขาเตี้ยจ้ะ หลังแหล่จ้ะ หลังซ้ำจ้ะ ดอกงามๆ มันจะแข็งๆ อุ้ย สีงามแฮง เห็ดก่อใหญ่จ้ะ อ้าว ดอกเนียนหน่อยจ้ะ หลังซ้ำจ้ะ จ้า เห็ดหน้านวลพี่น้อง เห็ดหลังแหล่จ้ะ นี่จ้ะ เห็ดกอใหญ่จ้ะ พี่น้องเบิ่ง พี่น้อง ขาไว้เพิ่นกิน ผึ้งขาวผึ้งไข่จ้ะ ดอกใหญ่พี่น้อง ตั้งแต่พี่น้อง โอ้ งามแฮง ผึ้งใหญ่ผึ้งขาลายจ้ะ โอ้ย งามแฮงพี่น้อง เห็ดหลังซ้ำจ้ะ โอ้ย แข็งๆ เลยพี่น้อง จ้ะพี่น้อง หลังซ้ำ โอ้ย พี่น้องเบิ่งจ้า เบิ่งเห็ดกอใหญ่ โอ้ย ดอกใหญ่แฮง งามๆ จ้ะ หลังซ้ำจ้ะ แดงหลังซ้ำจ้ะพี่น้อง สาวฝนมาฮอดบ้านหนองเม็กแล้วเด้อจ้ะ นี่เห็ดมาแต่หนองจองหนองไฮจ้ะ นี่เครื่องตาจ้ะพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง เห็ดถ่านดอกอย่างใหญ่เลยจ้ะ ตั้งแต่จ้ะ ดอกหนึ่ง พี่น้อง ถืกหอยกินเหลือครึ่ง หน้าแหล่หลังแหล่จ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ กอส้มจ้ะ หลังซ้ำจ้ะพี่น้อง ดอกงามจ้ะ กอใหญ่จ้ะ นี่จ้ะ เหลืองแหล่พี่น้อง เหลืองแหล่จ้ะ งาม จูมหนึ่ง นี่จ้ะ นี่จ้ะ บานใหญ่ นี่พี่จ้ะ พี่ เห็นอีกแล้ว โอ้ย มีสองจูมพี่น้อง โอ้ย ถ้าคนซุ่นขอ นี่จ้ะ เห็นอีกแล้วจ้ะ พี่น้องเห็นต่อเนื่องเลย นี่จ้ะ อีกแล้ว แข็งๆ เลย นี่จ้ะ โอ้ย พี่น้อง เห็ดนางสำ งามแฮงจ้ะ อีกดอกหนึ่ง นี่ แข็งๆ เลย น้องแหล่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง มันเห็นเห็ดอีหยังกันเนาะบนหัว
ตัวไหนเนี่ย
โอ้ย แย่งเห็ดกันแล้วพี่น้องทุกคน เห็ดปวกตาบพี่น้อง นี่จ้ะ นางสำจ้ะ น้องแหล่จ้ะ จุ่มอีกพี่น้อง นี่จ้ะ พี่น้อง นางแหล่ เป็นรังซ้ำจ้ะพี่น้อง ปวกจอขึ้น รังซ้ำจ้ะ รังแหล่จ้า ลุ้นยอดเห็ดสาวฝนจ้ะ โอ้ย ได้ขึ้นมาแล้วจ้ะพี่น้อง สิได้เต็มตาเลย ลุ้นไปนำกันจ้ะพี่น้อง ได้ดอกแข็งๆ จ้ะมัน โอ้ย พี่น้อง เบิ่งซอยสาวฝนแหน่ เห็ดเถิงตอ โอ้ย เพิ่นเอาได้อยู่จ้ะ จ้า มาเบิ่งยอดเห็ดสาวฝนมื้อนี้เลยจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวฝนไปสองหมาย หมายแรกก็ไปสำนักสงฆ์หนองจองหองไฮ แล้วก็มาบ้านหนองเม็กจ้ะ นี่จ้า ยอดเห็ดสาวฝน ถือว่าหมานอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดก็หายากอยู่จ้ะ ห่างๆ มื้อนี้สาวฝนก็มากับน้องกับหลานจ้ะ ก็ได้ผู้ละแกงใหญ่อยู่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าเห็ดหายากเนาะจ้ะเนาะ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดให้ด้วยจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะพี่น้อง จะบ่ได้พลาดคลิปต่อไป ว่าสาวฝนสิพาพี่พาน้องไปตามเห็ดอีหยังอีกจ้ะ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้สาวฝนขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า